สบายดี สวัสดีครับ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงก็กลับมาพบกับคุณอีกเช่นเคยเนาะสำหรับมื้อนี้เนี่ยบอกแล้วว่าทางประเทศไทยเนาะแจกแล้วแจกอีกให้แล้วให้อีกเนาะล่าสุดมีทางรถรับใช้โรงหมอและเครื่องพยาบาลจำนวนหนึ่งและจะมีการสร้างเส้นทางให้แก่ประชาชนลาวอยู่ที่แขวงจำปาสักอีกด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศเนาะการทอดกฐินอยู่ที่สปปลาวเนาะในระยะแปดวันที่ผ่านมาอยู่ที่แขวงจำปาสักซึ่งก็มีหลายๆกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นเนาะโดยเฉพาะก็เป็นทางสมาคมไทยลาวลาวไทยเพื่อมิตรภาพที่มีการร่วมมือกันในการสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้ในล่าสุดที่ผ่านมาเนาะหมายความว่าทางสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพก็ได้มีการทอดถวายเนาะผ้ากฐินพระราชทานเนาะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางราชอาณาจักรไทยมายังวัดเมืองกลางแขวงจำปาสักสมัยก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่ว่าจะมีการจัดกิจกรรมหรือว่าการทอดถวายผ้ากฐินนี่นะเพิ่นก็ได้มีการจัดมาแล้วในครั้งทำอิฐแม่นได้มีการอ่าทอดถวายผ้ากฐินในครั้งทำอิฐในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั้นแม่นอยู่ที่วัดธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ ส่วนอยู่ที่แขวงจำปาสักเนาะเพิ่นได้มีการมา ทอดถวายพระกฐินแม่นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดในช่วงที่ว่าเริ่มต้นนั่นเองนะซึ่งว่าในตอนนั้นทางสมาคมไทยลาวอ่าหรือว่าลาวไทยเพื่อมิตรภาพนี้ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเนาะโดยจากท่านคำไต สีพันดอนอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับอดีตประธานประเทศแห่งอ่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองเนาะหมายความว่าเพิ่นก็ได้มีการปฏิบัติกิจกรรมแบบนี้ดีๆมาเนาะแล้วก็มาในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็เช่นเดียวกันและก็นอกจากนั้นในช่วงแปดมื้อที่ผ่านมาเนาะอยู่ที่สปปลาวนั้น คือนอกจากจะมีการทอดถวายพระกฐินแล้วยังมีกิจกรรมหลากหลายดีๆที่เกิดขึ้นเนาะบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ว่าได้มี อดีตโค้ชทีมชาติไทยหรือว่าโค้ชฟุตบอลหรือว่าบาลเตะเนาะฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผมโดยเฉพาะก็เป็นท่าน วิทยาเล่าหาดกุลนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้มีการลงมาสอนเทคนิคเนาะการลิ้นบันให้แก่บรรดาเยาวชนน้องน้อย อยู่ที่ ปากเซเนาะกว่าร้อยชีวิตนั่นเองเนาะก็ได้มีการมาสอนทักษะ ในการลิ้นบานให้แก่เด็กน้อยลาวอยู่ที่ปากเซเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นเนาะและท่านก็คงจะได้เห็นข่าวที่กูเองก็ได้นำเสนอผ่านที่สองของกูนั่นก็คือทางทีมงานแพทย์สภากาชาดไทย จากทางกรุงเทพมหานครเนาะก็ได้มีการ เดินทางโดยการนำเอารถผ่าตัดเคลื่อนที่มาที่สปปลาวอยู่ที่ทางวัดเมืองกลางเนาะเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักโดยการ มาช่วยเนาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาโดยเฉพาะก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่มีปัญหาทางด้านตาต้อกระจกหรือว่าตาต้อเนื้อบัญชีสามารถเข้ามารักษาตาได้ฟรี อ่าหมายความว่าเพิ่นมีการ จากกิจกรรมเนาะในการผ่าตัดตานี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ ห้า วันด้วยกันเนาะจากทางสภากาชาดไทย ซึ่งว่าเป็นหนึ่งในโครงการดีๆจากทางประเทศไทย ที่ได้มีการมาช่วยประชาชนลาว ซึ่งมาที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้มีการปฏิบัติเฉพาะอยู่ที่ฝั่งไทย โดยเฉพาะไปบนที่ห่างไกลซอกหลีกหรือว่าผู้ขาดแคลน อ่าผู้ที่บ่มีทุนฮอนในการที่จะมารักษาดวงตา ในครั้งนี้เพิ่นก็มาที่จำปาสัก หมายความว่ามีหลายๆกิจกรรมเนาะที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่ทางประเทศลาวเนาะโดยเฉพาะทางแขวงจำปาสัก นอกจากนั้นนะนอกจากที่ว่าจะมีทีมงานแพทย์จากสภากาชาดไทยยังก็มีทีมงานอ่าแพทย์จากภาคส่วนต่างๆเนาะโดยเฉพาะก็แม่นได้มีการมาให้บริการกวดสุขภาพฟรีให้แก่ประชาชนจากทางแขวงจำปาสักนั่นเองเนาะและการจะมีทางสำนักงานเนาะสาธารณสุขในจังหวัด อุบลราชธานี แล้วก็จะมีโรงอ่าโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลนะครับ มะเร็งอุบลราชธานี แล้วก็จะมีโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษาวชิราลงกรณ์นะครับผมนะแล้วก็จะมีโรงพยาบาลพริ้นนะครับอุบลราชธานี ซึ่งก็ได้มีการเข้ามาเบิ่งแยงผู้ป่วยและมีการให้ความรู้ทางด้านมะเร็งนั่นเองเนาะ และการนอกจากนั้นนะท่านหมอเฉพาะ อ่าเชี่ยวชาญทางด้านแข้วหรือว่าหมออ่ารักษาฟันนะครับ ก็ได้มีการเข้ามารักษาฟันฟรีให้กับอ่าประชาชนคนลาวนะครับผมแล้วก็มีการทำฟันให้ฟรีด้วยนะครับผมนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังคงมีอีกหนึ่งหน่วยงานเนาะที่ได้เข้ามา อ่าคือเอิ้นว่าในกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่ที่ทางฝั่งลาวก็คือจะมีทางหน่วยงานของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดเนาะอุบลราชธานีเดี๋ยวได้มีการมีฐานถ่ายทอดทางด้านความรู้แล้วก็เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ได้มีการสอนเกี่ยวกับการ ซ่อมแปลงนะฮะซ่อมแปลงรถอ่าโดยเฉพาะก็จะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถจักรนะให้กับ อ่าคนลาวอีกด้วยนั่นเองนะหมายความว่าในช่วงวันที่ยี่สิบห้าเนาะก็จะเป็นหนึ่งใน กิจกรรมดีๆเนาะที่ว่าได้มีการ ร่วมทำความสะอาดอ่าบ้านเมืองอ่าโดยจะมีทางคนลาวแล้วก็คนไทยได้มีการช่วยกันเนาะทำความสะอาดอยู่ทางตัวเมืองของเมืองจำปาสัก ก็จะมีทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพแล้วก็ลาวไทยเพื่อมิตรภาพเนาะได้มีการร่วมมือกันในการอ่าทำความสะอาดนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่ว่าสร้างความสามัคคีเนาะเกิดขึ้นนั่นเองนะ และก็นอกจากนั้นในปีนี้เนาะการทอดกฐินอยู่ที่สปปลาวเนาะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ยี่สิบห้าแล้วนะ ซึ่งมาในครั้งนี้เนาะอยู่ที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่ ซึ่งว่าได้สร้างขึ้นในระยะปีพศสองพันสี่สิบสอง รวมแล้วเนาะระยะเวลาเออรวมแล้วระยะอ่าอายุของวัดนี้ก็มีอายุ ที่ว่าโดนนานเนาะหรือว่าเก่าแก่ถึงห้าร้อยกว่าปีมาแล้วนะเป็นวัดที่ว่าเป็น วัด อ่าคือเอิ้นว่าเป็นวัดหลักๆเนาะของทางแขวงจำปาสักเนี่ย สำหรับนอกจากจะมีพิธีการถวายเนาะทอดพระกฐินหรือว่าทางการถวาย อ่าถวายพระกฐินพระราชทานแล้วนะในงานในครั้งนั้นเนาะก็ถือว่าจะมีทางเจ้าแขวงอ่าเจ้าแขวงแล้วก็จะมีทางเจ้า เมือง รวมทางบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเขตบริเวณ ของทางวัดกลางเนาะก็ได้มีการ อ่าอยากให้ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพเนาะได้มีการมาช่วยปรับปรุงเส้นทาง สร้างถนนเนาะคอนกรีตเนาะบริเวณ วัดเนาะที่ว่ายังมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรที่ว่ายังทัน อ่าบ่ทันที่ว่าจะสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะหมายความว่าก็มีการให้ทางสมาคมไทยลาวได้มีการช่วยเหลือนั่นเองเนาะและก็นอกจากนั้นเนาะทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพหรือว่าลาวไทยมิตรภาพก็ได้มีการเชิญชวนทางด้านบริษัทห้างร้านเอกชนเนาะที่ว่าอยู่ในเครือของทางสมาคมไทยลาวก็มีหลายๆบริษัทจากทางฝั่งไทยเนาะ ก็ได้มีการช่วยเนาะบริจาคเนาะปัจจัยหรือว่าบริจาคอ่าเป็นเงินเนาะในการช่วยซื้อวัสดุในการก่อสร้างเพื่อจะมีการมาสร้างถนนหนทางเข้าที่บริเวณวัดกลางให้แก่ประชาชนคนลาว อ่าอยู่ที่เมืองกลางจำปาสักแขวงจำปาสักนั่นเองเนาะแล้วก็เนื่องจากว่าปีนี้ก็เป็นอีกตึมหนึ่งปีที่ว่าเป็นปีมหามงคลก็คือว่าเป็นหนึ่งปีที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบจากทางประเทศไทยเนาะซึ่งก็มีพระชนมายุเนาะเจ็ดสิบสองพรรษาแล้วก็ พอดีกับทางท่านคำไต สีพันดอนเนาะอดีตนายกรัฐมนตรีและก็อดีตประธานประเทศแห่งสปป.ลาวก็มีอายุครบหนึ่งร้อยปีพอดีเนาะ ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการหารือกับทางสมาคมไทยลาวลาวไทยเพื่อมิตรภาพ ที่ว่าได้มีการมอบรถโหงหม้ออ่าหรือว่าเป็นรถพยาบาลนะครับผมหรือว่ารถอัมบูลังนะครับผมที่เราเรียกว่าเป็นอัมบูลัง จำนวนสองคันเนาะให้กับโหงหม้อแขวงจำปาสัก และก็ถือว่านับเป็นว่าเป็นกรณีพิเศษนั่นเองเนาะ นอกจากนั้นรวมทางได้มีการมอบเนาะเป็นเครื่อง ออกซิเจนเนาะสำหรับ การผลิตเครื่องออกซิเจนนี้เป็นจำนวนสิบเครื่องและก็นอกจากนั้นทางบริษัท ไทยเพปเปอเรตนะครับก็ได้มีการมอบผ้าห่มให้กับบรรดาพ่อแม่ประชาชน เป็นจำนวนห้าร้อยผืนนะแล้วก็ได้มีการ ออกร้านค้าเนาะก็จะมีกิจกรรมการออกร้านค้าการขายเครื่องร่วมกันระหว่างไทยแล้วก็ลาวอยู่ใน กิจกรรมอยู่ในช่วงการทอดพระกฐินในระยะแปดวันที่ผ่านมาอยู่ที่ทางแขวงจำปาสักนั้น ก็มีการออกร้านค้าร่วมไทยลาวและก็มีการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมโดยเฉพาะก็เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทางไทยแล้วก็ลาวร่วมกันอยู่ในงานนั้นอีกด้วยนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมดีๆเนาะที่มีการเกิดขึ้นอยู่ที่สปป.ลาวที่ผ่านมาอยู่ทางแขวงจำปาสักที่กูได้มาทุกท่านได้รับชมแล้วก็ได้ไม่เห็นกันเนาะมิตรภาพ ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและลาวมีหลากหลายกิจกรรมดีๆที่เฮ็ดให้ มิตรภาพลาวไทยมีความแน่นแฟ้นแล้วก็ฮักแพงกันหลายขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งเป็นการจัดร่วมกันระหว่างสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพแล้วก็ลาวไทยเพื่อมิตรภาพซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้เพิ่นได้มีการจัดขึ้นตลอดนั่นเองเนาะซึ่งวันเดียวปีหน้าจะมีอย่างเดี๋ยวกูก็จะมีอัปเดตทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน แล้วก็สำหรับสาระข่าวสารดีๆในมื้อนี้เนาะที่กูนำมาฝากทุกท่านหากว่าท่านใดที่ว่ามักก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแน่หรือว่ามีความคิดเห็นแบบใดก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอ่ะเดี๋ยวๆๆแต่ว่าช่วงท้ายนะก่อนจะจากกันไปนะกูเองก็มีอีกติมสิ่งหนึ่งนะกูเองก็ขอเป็นสะพานบุญให้แก่ การทอดถวายพระกฐินอีกตืมครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะโดยเฉพาะมันอยู่ที่จังหวัด ขอนแก่นนั่นเองเนาะอยู่ที่วัดป่าแสงอรุณนั่นเองซึ่งรายละเอียดจะเป็นไปได้เดี๋ยวกูจะมาทุกท่าน นั้นได้รับรู้กันเนาะอันนี้ถือว่าเป็น อ่าสะพานบุญที่ว่ากูดเองก็บังเอิญอ่าบังเอิญที่ว่าได้ได้รู้จักกับทางพระครูวิจิตรสรพานนะครับก็เป็น อ่าพระครูที่ท่านอยู่ที่วัดปทุมนะครับวนารามที่ผ่านมาที่ผมเคยไปที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็มีการแจ้งเป็นรายการบุญมานะครับเพื่อให้ผมประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับผมครับท่านใดที่อยู่ฝั่งฝั่งไทยต้องการอยากจะร่วมทำบุญด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะร่วมกฐินทานเพื่อสร้างวัดนะครับอยู่ที่ณวัดป่าสุเมธารามนะครับสาขาวัดป่าแสงอรุณนะครับผมครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับกองละห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะหากว่าไม่สามารถไปด้วยตัวเองก็สามารถที่จะ ร่วมทำบุญได้นะครับผ่านเลขบัญชีของ ของทางพระ พร ผมอาจจะอ่านไม่ถูกชื่อนะครับผมนะก็มีเลขบัญชีนะครับผมก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน การเป็นเจ้าภาพนะครับการทอดถวายพระกฐินนะครับก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่วันเสาร์นะครับวันที่สาม พฤศจิกายนนะครับที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับผมนะสถานที่ก็จะอยู่ที่ณวัดป่าสุเมธารามนะครับผมนะครับก็ร่วมด้วยนะครับผมก็เชิญชวนนะครับทุกท่านต้องการอยากจะทำบุญในช่วงนี้ก็เป็นช่วงทอดกฐินนะแล้วก็จะมีกิจกรรมการทอดกฐินเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมขอฝากด้วยนะครับผมนะ เอาละสำหรับในวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้ก็มีผู้ติดตามมาแล้วนะครับ สามหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับก็หวังว่าจะถึง สี่หมื่น ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ได้มีการช่วยนะครับสนับสนุนแล้วก็ ในการช่วย ดูคลิปของผมนะครับแล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาช่องของผมให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้คุณเองก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ